เธอคือเทวดาเทวดา
รอยใสนี่เร็วได้ใจจริงผิดคนเดียวไม่พอยังป้ายสีคนอื่นเขาอีก
โอ้โห คนชั้นนี้มันคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดิน ลำพังให้สมองโกงคนเดียวหนักจนแผ่นดินจะสุดแย่อยู่แล้วชุมชนของเราจะมีพลอยใสมาหนักแผ่นดินเพิ่มอีกเหรอเนี่ยเฮ้ย
เป็นไงอ่ะ พลอยใสถูกทุกคนเกลียดอย่างที่นายต้องการแล้ว มีความสุขไหม มีสิ มี แต่เสียงอ่อยนะ
สวัสดีทุกคน ตอนเนี้ย ผลการตรวจสอบของปปท.ออกมาแล้ว และ หมายเลขที่ออกเด็กแย่
ออดไม่ใช่หวย
โอ้ยนี่ถอยเลยถอยเลย นี่ ผลการไต่สวนปปท.แจ้งว่าพี่พลอยใสพ้นผิดจากข้อกล่าวหาทุกประการ
พลอยใสครับแล้วคุณทำได้ยังไงเหรอ
ก็คุณเป็นคนบอกกับฉันว่า ผมว่านอกจากปปท.จะมีหน้าที่ตรวจสอบคุณปปท.ยังให้ความยุติธรรมกับคุณได้แน่ ฉันก็เลยร้องเรียนขอความยุติธรรม
ผมพูดอย่างนั้นเหรอ อ๋อครับผมมักจะหลุดอะไรดีๆไปอย่างนี้เสมอเป็นนิสัยส่วนตัวเลยครับ
ต้องขอบคุณคุณพีมามากเลยนะคะที่แนะนำให้เพื่อนๆที่โรงพยาบาลเนี่ยมาเป็นพยานให้ฉันนะคะ
ผมพูดอะไรเหรอครับ
ก็คุณบอกว่า ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็เสนอชื่อเข้าไปเลยทั้งแผนกเลยยิ่งดี คนสวยสบายใจที่สุดเลยค่ะ
อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล
พวกแกสองคนต้องขอโทษพลอยใส
คือว่าได้เลยต่อไปนี้เป็นการขอขมาพลอยใสนะ
ได้เลย
คำนับหนึ่งญาติข้ามสะพาน
คำนับที่สองโปรยกระดาษเงินกระดาษทอง
เฮ้ยนั่นมันกงเต็ก พอละ ฉันว่า ใช้วิธีของฉันน่าจะดีกว่า
โอ้พี่เท เป็นไงบ้างเนี่ย อ้าวพี่มะ จะกลับนรกแล้วเหรอ
เปล่า เนี่ยกระเป๋าใบเนี้ยกำลังจะเอามาให้เทวดาที่กำลังจะถูกโหวตออกกลายเป็นเทวดาต๊อกต่อย อ้าว พูดยังไม่ทันขาดคำมาพอดีเลย โอ้โหทำหน้าเทวดาหน้าจ่อยมาซะด้วยโอ้โหนี่ครับนี่ไม่ต้องจ่อยนะครับ ของที่ระลึกเอาไว้ใส่ของนะท่านนะ ให้
พี่เทวันครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ฉันถูกตัดคะแนน200คะแนน
โอ้ยสมน้ำหน้าสม
ถูกภาคทัน3 ปี
สม
และฉันก็ไม่ได้เป็นเทวดาตัวอย่างอีกต่อไป
สม
เป็นเหตุให้ฉัน ไม่ได้เป็นเทวดาเทรนเนอร์ที่อื่น
และต้องเป็นเทวดาที่นี่เหมือนอย่างเดิม
สม เฮ้ย
และเทวดาต๊อกต่อยอย่างฉันเนี่ยจะอยู่ขวางแกอีกนานแสนนาน
สม เฮ้ยโอ้โห สภาเทวดาปลุกเปียกโอ้โหไม่มีความเด็ดขาดเลยซะเลยอ่ะนี่ถ้าเป็นในนรกนะท่านนะ
เป็นนรกแล้วทำไมหรอ
โอ้ยนี่เลยต้องโดนดีดมะกอกโดนข้อตะตุ่มโดนโอ้โหอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ต้องไปขัดกระทะทองแดงจนเงาวับด้วยอ่ะ
คงไม่มีมารที่ไหนโดนอะไรแบบนั้นหรอกมั้ง
โอ้ยมีสิฉันนี่โดนมาแล้ว
ฮะ
หลอกถามเหรอ ตอนนี้หลอกถามเหรอ ไม่ให้แล้ว
ใครอยากได้วะ
ปล่อยใสบริสุทธิ์ปล่อยใสบริสุทธิ์ปล่อยใสบริสุทธิ์
ดังๆ
พี่สำรวมครับ มีอะไรกันเหรอครับเนี่ย
ก็พี่เพชรน่ะให้โกตันกับเสียกวงทำดีไถ่โทษที่ทำให้พลอยใสด่างพร้อย
อ๋อ
นี่พลอยใสบริสุทธิ์จริงๆว่ะ
พลอยใสบริสุทธิ์มากๆไม่ยืนอยู่นี่แล้วนี่ไง
มันยังไม่หนำใจเว้ย พูดบริสุทธิ์ที่มันชัดๆหน่อยบริสุทธิ์ถ้าพูดไม่ชัดไปอยู่ประเทศอื่นเลยไป
พลอยใสบริสุทธิ์
พี่เพชรฉันว่า มันไม่แหม่งยังไงก็ไม่รู้อ่ะพี่
โอ้นั่นดินะ
ใช่ งั้นมันต้องแบบนี้ พลอยใสบริสุทธิ์ ได้รับการพิสูจน์และรับรองจากปปท.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันต้องอย่างนี้พี่บริสุทธิ์จริงๆบริสุทธิ์ของแท้ไม่ถอดด้ามด้วย
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ไม่ได้ ต้องขนาดนี้แหละ หนามยอกต้องเอาเข็มบ่ง
หนามบ่ง
เข็มบ่งอะถูกแล้วตอนหนามยอกเข้าไปเป็นหนองเว้ย
โอ้ย บ่งขนาดเนี้ยหนักกว่าเดิมอีก
เฮ้ย
ครับปล่อยไหลบริสุทธิ์ปล่อยไหลบริสุทธิ์ปล่อยไหลบริสุทธิ์
พ่อนะไอเขาจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องยุ่งยืนตัวดำต่อไป
ปล่อยไหลบริสุทธิ์ปล่อยไหลบริสุทธิ์ปล่อย
พีมะภูทระ ได้รับการร้องเรียนว่า มีใจเอ็นเอียงให้กับมนุษย์ที่เป็นเป้าหมายของภารกิจ เพราะฉะนั้นจึงต้องถูกตรวจสอบโดยปปมเฮ้ยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในแวดวงมาอย่างนั้นเหรอ เอาแล้ว งานเข้า <laughs> แล้วนี่ใครเรียกร้องใคร
พวกเราเอง
โอ้ ไม่แล้ว จะไปเป็นดาวโดดเด่นฟ้าฟ้า เจอเฮ้ย นี่ไม่ใช่ AF นะ ฝากไว้ก่อนนะ
ไปเร็ว อย่าลืมกระเป๋า
ไม่เอาแล้วคืนไปเลย เยี่ยมมากเลยครับพี่ ดีจังเลยนะครับที่มนุษย์เนี่ยมีหน่วยงานที่คอยให้ความเป็นธรรมอย่างปปทอยู่ครับ
แล้วก็มีเมตตาซึ่งเป็นหลักธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่ใช้คุ้มครองโลกนี้ด้วย
แต่ว่า พลอยใสครับพลอยใส ผมว่าคุณให้คนพวกนี้เลิกประกาศว่าคุณบริสุทธิ์ได้ไหมอะมัน
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
อย่าท้อแท้ที่จะทำดีเพราะคนดีธรรมะคุ้มครอง สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ